ส่วนคู่หวานหนุ่มป๊อก ภัสสรกรและสาวมาร์กี้ ราศรีก็ขยันสาดความหวานให้คนโสดอิจฉาตาร้อนผ่าวๆก็เผยว่าเห็นหวานกันแบบนี้แต่ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่คบกันมา ไม่เคยมีเสื้อคู่ใส่อวดตอกย้ำคำว่าคนพิเศษเลย เพราะไม่ใช่สไตล์ที่จะต้องมาเลือกใส่เสื้อคู่เหมือนกัน ให้โชว์ความหวานแบบอื่นจะถนัดมากกว่าค่ะ
เขาเป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อคู่เขาจะอายมากคือที่จริงไม่เคยซื้อเสื้อคู่นะ
ใช่ อาย
แต่ว่าเหมือนเขาเคยใส่เสื้อ แล้วเราก็แบบเฮ้ยมีเหมือนกันเลยมีเหมือนกันเลยก็ไปงัดมาให้ดู แล้ววันที่แบบเคยไปดิสนีย์แลนด์สมัยก่อน แล้วก็เรารู้ว่าเขาจะใส่เสื้อตัวนี้เราก็แอบไปเอาไปด้วย พอใส่ออกมาเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องใส่เหมือนกันน่ะบอกเอ้าน่ารักดีเกาหลีคู่เกาหลีไงบอกเขินไม่เอาอาย ไม่ค่อยกล้าใส่
ใช่
ทั้งคู่ยังเผยทริปที่จะไปเที่ยวเกาะมัลดีฟส์ในเดือนหน้าอีกว่า มีคุณแม่ของสาวมาร์กี้ไปด้วย แต่ไม่ใช่ว่าห่วงลูกสาวจนต้องตามไปประกบ แต่คุณแม่อยากเที่ยวทะเลอยู่แล้วก็เลยลงตัวพอดีค่ะ